การที่เรายึดถือเรื่องของประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นอันดับหนึ่ง เราจะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ให้เรามีความสามารถมากพอในการเข้าไปช่วยเหลือสังคมตรงนั้น
ยุคสมัยก่อนเนี่ยพวกเรามีหมอน้อยแล้วคนที่ทำงานก็คือนักเรียนแพทย์นักเรียนแพทย์ปีสุดท้าย
สิ่งที่คณะทำขึ้นเนี่ยก็ทำให้นักศึกษาแพทย์ไม่มีข้อจำกัดเวลา สามารถเข้าไปเรียนรู้เมื่อตัวเองอยู่ในช่วงเวลาการเรียนการสอนหรือนอกเวลาการเรียนการสอนหรือว่านอกเวลา
ผมเลือกที่จะอยู่ชุมชนไปแล้วก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะทำอะไรให้กับชุมชนได้ดีได้บ้าง
เราเป็นหมอในโรงพยาบาลชุมชนใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยจะมองเป็นประชากรชั้น2ชั้น3ไม่รู้แต่พี่ภูมิใจมากที่ได้อยู่โรงพยาบาลชุมชนเพราะพี่มีความรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของการรักษาคนไข้คือที่เรา
สถาบันการศึกษานี่ก็เปรียบเสมือนกับทุ่งดอกไม้ แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เลือกเก็บดอกไม้กลับไปเป็นช่อเนี่ยหรือจัดช่อดอกไม้เนี่ยเป็นเราเอง
ที่บ้านอ่ะไบร์ทจะโตมากับคุณยาย ซึ่งคุณยายเนี่ยท่านเป็นอสมทุกครั้งที่เหมือนคุณยายมีการไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะแบบมีการพาไบร์ทไปด้วย เช่นเหมือนกับไปวัดความดันในแต่ละครัวเรือน หรือว่าพาลงชุมชนอย่างนี้ มันทำให้ยิ่งเราโตขึ้น เราเห็นอะไรมากยิ่งขึ้น เราเห็นถึงปัญหาบางอย่างว่าบางคนหรือคนบางกลุ่มอ่ะเขายังไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพได้เลย ทุกครั้งที่ได้ไปทำงานกับคุณยายเราเลยรู้สึกว่า แค่เราไปพูดคุย แค่เราไปทำอะไรเพื่อเขาเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขก็เลยต้องการมาเรียนหมอค่ะ คือที่นี่ค่ะจะมีเรื่องของเอกลักษณ์ว่าเป็นคณะแพทย์เพื่อเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราเนี่ยยึดถือเรื่องของประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นอันดับหนึ่ง เราจะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อให้เรามีความสามารถมากพอในการเข้าไปช่วยเหลือสังคมตรงนั้น การเข้ามาที่นี่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง คงจะเป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจมากแน่ๆค่ะ
ตอนม.ต้นเราก็ยังไม่คิดจริงจังนะครับว่าเราจะเป็นหมอหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้แค่ว่าตอนนั้นเราอยากจะช่วยเหลือคนหมอก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราก็ได้ยินมาตลอดยังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเป็นได้ไหมเหมาะกับเราหรือเปล่าแบบนี้ครับจนได้มีโอกาสได้ไปเข้าค่ายเขาได้เชิญรุ่นพี่ที่จบไปแล้วมาแบบให้แรงบันดาลใจด้วยรุ่นพี่บอกว่า พี่ชอบอาชีพหมอเพราะว่ามันยุติธรรมดีเราฐานะที่เป็นหมอไม่ว่าคนที่เขาจะมาหาเราเขาจะอยู่แบบในตำแหน่งไหนชนชั้นไหนในสังคมถ้าเขามาหาเราในฐานะของคนไข้หน้าที่ของเราก็คือ ทำหน้าที่ของเราในฐานะหมอให้ดีที่สุดและปฏิบัติตนกับคนไข้อย่างดีรักษาเขาให้หายครับผมก็รู้สึกว่าประทับใจคำพูดนี้ของรุ่นพี่มากๆเลยก็ทำให้เราตัดสินใจมาเรียนต่อคณะแพทย์
ตอนได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาที่นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ 6 ปีของการเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิต ก็มีเพื่อนที่ดี มีอาจารย์ที่ดีมากๆ อาจารย์ให้ความสนใจให้ความดูแลมีเมตตา และแม้กระทั่งตอนที่ผมไป ศึกษาต่อแล้วกลับมาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี สิ่งต่างเหล่านี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่บ่มเพาะความผูกพันที่ทำให้ผมมีกับคณะแพทยศาสตร์ ย้อนกลับไปสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ในช่วงปี 33 ถึง 39 เนี่ย อุปกรณ์การเรียนการสอนสมัยนั้นก็เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนที่อาจารย์ก็พยายามจะ ประดิษฐ์ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น การใส่สายระบายทรวงอกเนี่ยสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นกล่องกล่องหนึ่งแล้วก็ทำช่องวาดเป็นกระดาษเป็นช่องกระดูกซี่โครงเอาไว้ แล้วก็ให้เราไปหัดใส่ เราก็เรียนรู้ได้ว่าโอเคเป็นอย่างนี้เนาะตำแหน่งที่จะใส่เป็นอย่างไรอย่างไร แต่สิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้ตอนนั้นก็คือในแง่ของความรู้สึกสัมผัส แต่เมื่อเทียบกับมาปัจจุบันเมื่อมีอุปกรณ์ที่มากขึ้น มีเทคโนโลยีต่างเข้ามามากขึ้น เราก็ออกแบบเป็นหุ่น ได้ใช้ยางพารา ใช้โครงสร้างบางอย่างที่ใกล้เคียงกับมนุษย์จริง แล้วก็ให้นักศึกษาแพทย์ได้ใส่ สิ่งที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่ๆคือ ก็จะได้สัมผัส เข้าใจในกายวิภาคมากขึ้น ซึ่งสมัยก่อนอาจจะไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้นพอปัจจุบันพอมีตรงนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำขึ้นเนี่ยก็ทำให้นักศึกษาแพทย์ไม่มีข้อจำกัดเวลา สามารถเข้าไปเรียนรู้เมื่อตัวเองอยู่ในช่วงเวลาการเรียนการสอน หรือนอกเวลาการเรียนการสอนหรือว่านอกเวลา ซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันมีความแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมา
ยุคก่อนกับยุคนี้มันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเนาะ ยุคสมัยก่อนเนี่ยพวกเรามีหมอน้อยอะ แล้วคนที่ทำงานก็คือนักเรียนแพทย์นักเรียนแพทย์ปีสุดท้ายการจะได้ฝึกกับคนไข้นั้นเนี่ยเราทำจริงๆเลย จะเห็นว่าตอนที่ผมเป็นนักเรียนแพทย์ชั้นปีสุดท้ายเนี่ยผมผ่าตัดคลอดเยอะมากอาจารย์ประเมินแล้วว่าคนที่สามารถผ่าตัดได้เราก็จะผ่าตัดทำคลอดได้นั่นคือสมัยก่อน ในสมัยปี 2538 เนี่ยผมไปเป็นหมอเรียกหมอปี 6อ่ะหมอ extern เนี่ยผมอยู่เวรครั้งแรกเป็นการอยู่เวรครั้งแรกในชีวิตของการเป็นนักเรียนแพทย์ปี 6 มีคนไข้ช็อกครับ แล้วก็เป็นคนไข้ที่วอร์ดศัลยกรรมหญิง ผมก็โทรศัพท์ปรึกษาแพทย์พี่เลี้ยงบอกว่าพี่คนไข้ช็อกจะทำยังไงดีพี่บอกว่าเตรียมตัวทำ cut down มันเป็นการผ่าตัดเล็กครั้งแรกในชีวิตอ่ะโอ้โหแม่เจ้าตื่นเต้นมากอ่ะเหงื่อออกเลยนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่แบบ ผ่านมากี่ปีแล้วอ่ะมันยังอยู่ในใจผมอยู่เลยอ่ะสมัยเนี้ยทำอย่างนั้นไม่ได้
จริงๆมันก็ตื่นเต้นนะเพราะว่า ในสถานการณ์ที่เราเคยอยู่โรงพยาบาลใหญ่หรืออยู่ในโรงเรียนแพทย์เราอาจจะ เจอโลกอีกแบบหนึ่งเวลาเรามาอยู่ในชุมชนก็ ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอะไม่เปลี่ยนไป ในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์หรือว่าความรู้อะไรต่างๆซึ่งไม่มีอาจารย์ให้ consult แล้วไง ก็ตื่นเต้นดีเลือกที่จะอยู่ชุมชนไปแล้วก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะทำอะไรให้กับชุมชนได้ดีไปได้บ้าง ความยากของชุมชนนั่นคือข้อจำกัดต่างๆที่มันมีในลักษณะอำเภอที่อยู่ห่างไกลอะไรเงี้ยทุกข้อจำกัดที่มีอยู่ ทำให้เราไม่สามารถทำงานได้แบบเต็มที่เหมือนอยู่โรงเรียนแพทย์ แต่ก็ต้องใช้ทักษะเยอะกว่าก็ใช้ทักษะในการดำรงชีวิตทักษะในการ เข้ากับสังคมอื่นๆเยอะกว่าแล้วก็ไม่ง่ายนะที่คนที่จะอยู่ โรงพยาบาลชุมชนแล้วอยู่ได้นานอะไรเงี้ย
เสน่ห์ของการทำงานในโรงพยาบาลชุมชนสำหรับพี่นะคะ ความหลากหลายก็คือเราเจอคนร้อยพ่อพันแม่ค่ะทำยังไงให้เราปรับตัวกับเขาให้ได้ พอเราให้คำแนะนำเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปบังคับเขานะ ก็คือเราหวังดีกับเขาอยากให้เขาได้การรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรุ่นแรก ๆ ที่สอบบอร์ดแล้วอาจารย์ถามว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็ตอบอาจารย์เลยว่าจะกลับไปอยู่โรงพยาบาลชุมชนอาจารย์ถามว่าเธอจะไปทำอะไร เพราะฉะนั้นไม่เคยมีความคิดเลยกับการอยู่โรงพยาบาลใหญ่ ความฝันพี่ตอนเด็ก ๆ ก็คืออยากรับราชการ อยากทำงานที่บ้านเกิด ด้วยความที่คือเป็นเด็กที่อยู่ในชนบทบ้านนอกค่ะ มีความรู้สึกว่าถ้าเรากลับมาอยู่บ้านน่าจะ happy กว่า แล้วก็ happy จริง ๆ ด้วยค่ะ เพราะว่าได้ดูคนได้ดูอะไรได้เห็นคนในบ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่กันคนละแบบ พี่อยากอยู่แบบนิ่งๆ สงบสงบกับธรรมชาติทำให้รู้สึกว่าสนุกนะกลับมาอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเราเป็นหมอในโรงพยาบาลชุมชนใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยจะมองเป็นประชากรชั้น 2 ชั้น 3 ไม่รู้ แต่พี่ภูมิใจมากที่ได้อยู่โรงพยาบาลชุมชนเพราะพี่มีความรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของการรักษาคนไข้คือที่เรา เพราะเราเห็นคนไข้ทั้งหมดพอไปโรงพยาบาลใหญ่หมอสันดู หมอสูดู มันก็คือมันจะค่อยๆ แคบลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นความภูมิใจมากเลยที่ว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าไม่มีเราคนไข้คงไปไม่ถึงตรงนั้น เพราะเราเป็นคนเห็นคนไข้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นจงภูมิใจในตัวเองให้มาก ๆด้วย
สถาบันการศึกษานี่ก็เปรียบเสมือนกับทุ่งดอกไม้ แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เลือกเก็บดอกไม้กลับไปเป็นช่อเนี่ยหรือจัดช่อดอกไม้เนี่ยเป็นเราเอง คุณจะมีช่อดอกไม้ที่สวยหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกเก็บดอกไม้แบบไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งใจจะจัดช่อดอกไม้ของคุณยังไง แต่ละคนเดินเข้ามาเรียนหนังสือเนี่ยตอนจบออกไปเนี่ยคุณอาจจะมีช่อดอกไม้ที่สวยแตกต่างกันเยอะมาก รวมทั้งการใช้ชีวิตด้วย มันติดใจผมมากเลยว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เรา วันก่อนนี้ผมได้มีโอกาสกลับไปสงขลานครินทร์นะ แล้วบังเอิญ ในกลุ่มทีมที่ผมไปด้วยเนี่ยเขาพูดกันเรื่อง ลูกไม้ใต้ต้น ลูกไม้หล่นใกล้ต้น ผมก็กลับมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นลูกไม้ไกลต้น <laughs> ผมไม่ได้ทำงานอยู่ในภาคใต้อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของผมไม่ได้เหมือนกับแบบดั้งเดิม แบบแพทย์ดั้งเดิม แต่ว่าความที่เราเรียนจบทางด้าน การแพทย์มาแล้วก็มาทำงานในสายสาธารณสุขถ้าถามว่า 6 ปีที่ผมอยู่มอ.เนี่ยเวลาที่ผมย้อนนึกกลับไปแล้วนึกเรื่องอะไรได้ ส่วนใหญ่จะเป็นนึกถึงเรื่องข้อคิดที่ได้จากพวกอาจารย์จะเป็นส่วนใหญ่นะกับเรื่องที่สนุกสนานกับเพื่อนๆบางเรื่อง ที่มันยังพอจำได้
ตอนเราจบปี 6 ไปแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ภายในจังหวัดนี้แหละครับอยากอยู่ใกล้ครอบครัวด้วยแล้วก็คุ้นชินกับที่นี่ด้วยเหมือนกัน
หลังจากที่เราเรียนจบที่นี่ 6 ปีแล้วเราจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานเพื่อจังหวัดตรังเพื่อชุมชนอย่างนี้มันทำให้เข้าไปลดช่องว่างในการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพแล้วก็ทำงานเพื่อคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นแล้วการที่เราได้กลับบ้านก็มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ไว้เหมือนกันค่ะว่าเราอยากกลับไปทำเพื่อคนที่นั่น